สวัสดีครับ โอ้ย ตัวอะไรวิ่งไปโน่ อึ๊บ ตื่นแล้วท่าน ตื่นตะดึกตะดืน อะไรวิ่งไปวิ่งมา เอานั่นนะ <laughs> โอเค สวัสดี Good morning เธอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะ อาบน้ำอาบท่าก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เรา มีนัดกับใครบางคนแต่เช้านะฮะ เดี๋ยวเรา เจอกันเนาะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำอาบท่าก่อน ปุ้ยก็ไปธุระเขาก่อน ไปหน้าบ้านนะ อู้ เห็นไหมมืดเนาะ ว้าว มืด หดฟูเลย เสียงรถไถสูบน้ำนะ ของที่บ้านนะ ตั้งแต่เมื่อวานทุกท่าน โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม ขออาบน้ำอาบท่าก่อนครับ ฟ้าบ แต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะ พร้อมเดินทาง เดี๋ยวผมก็ หิ้วกระเป๋ามานะครับ นี่ก็กระเป๋า โอ้ เดี๋ยวเก็บด้านหน้าก่อน โอเค ตีดตีดตีด ครับ โอเค เก็บกระเป๋าก่อน โอเค เอกสาร ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวรอพบทีมงานอีกคนหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน เช็คเครื่องรถแล้ว ฮิฮิวมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวดูว่าเป็นใครนะครับ รถใครล่ะนี่ ฝั่งโน้นออกมาแล้ว
ดูสบายดี
<laughs> สบายดี <laughs> นึกว่าจะไปกับคนใหม่คนเก่าอีกแล้วเหรอ อายา สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดี อยู่หน้าร้าน
ขายของแต่เช้าเลยบอก
เปิดไว้รอ
เป็นจังได้
โอเคดู น้ำอะไรกัน น้องปอนบอกหน่อยนี่ว่าเราจะไปไหน
พาพี่เอกกี้ไปขาย
โอเคครับผม
ค่ะ เราจะไปเที่ยวต่างประเทศ
อายา จาก
ไปนู่นแหละไปออก พม่านู่นแหละ
โอเค กลับบ้านเดิม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก่อนนะฮะ น้องๆมาแล้วนะครับผม เดี๋ยว
มาช้าไปนิดนึงนะ
เคลียร์รถก่อน ฮะ มาเลทไปไม่เยอะไม่เป็นไรหรอก ปิดฝารถก่อน เช้านะเนี่ย มาแต่เช้ากันเลย งานนี้ก็ เป็นไงถูกหวยอยู่บ่
อ๋อ ตัดออกตัวที่มันถูก
ถูกกิน โอเค
ตัวถูกตัดออก
ถูกตัดออก ฮะนี่นะฮะเราก็จะ ไปนะเนื่องจาก นะครับมี FC ของน้อง ก้าวน้องปอนนะครับ อยากไปเที่ยวนะฮะทางสปป.ลาวนะครับก็เลย น้องเขาก็เลย เขาหารถอะไรนะฮะเขาก็เลยให้ผม ชวนผมไปนะครับ หารายได้เสริมแล้วก็พา FC ไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ก็คือภารกิจนะครับของเราวันนี้นะฮะซึ่งการเดินทางนี้ก็จะประมาณสัก สัปดาห์มั้งนะครับไม่เกินนะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ เราก็จะไปกัน นี่แหละครับแล้วก็ มีน้องปอนด้วยน้องก้าวนะฮะไปด้วยเพราะว่า เราดีลกันไว้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะครับที่เราคุยกันเรื่องนี้จริงๆ แต่ว่ายังไม่ได้บอกเพราะว่า กลัวมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับก็เลยเอามาบอกวันที่เราจะไปจริงเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนทางนี้ก็มาดูว่า มาดูหน้าร้านยังคิดถึงกันหรือเปล่า
แต่มันจะหาว่ากินอะไรไหมลืมไปแล้วไม่มีเงิน
เป็นไง
กีตาร์โอ้กีตาร์หัว
ทำไมหน้าดำคล้ำเครียดจัง เมียเนี่ย
ฮะ
เมียบอกไม่อนุมัติไม่ให้ไป
เออไป
โอ้ไม่ให้ไปทำไมผลักไปนู้น
โอ้ อย่าไปโมโหขนาดนั้น
โอเค
เหยียบหมาเลย
ขยับ
กีตาร์น่ารักจังเลย
จำได้ใช่ไหมนี่ทางมาเมื่อกี้นี่
จำได้
อ๋อนึกว่าลืมไปแล้ว
จำไม่ได้แต่หมาเนี่ยแหละจะเรียกชื่อมันเรียกผิดเรียกถูกอยู่
โอ้มันเดี๋ยวจะไปให้แม่อยู่แม่ยายสุรินทร์อยู่
ไปเป็นอาหารเหรอ
เอาตีดานี่บ่
เปล่าไปเลี้ยงดิ เออ
จำมาแต่ยายสีดา
ไปกันเลยไหมเราหรือยังไง
ไปเลย
โอเคงั้นไปเดินทาง
เดี๋ยวว่า ไอ้ก้าเรามีอยู่5 บาท
บายบายเธอ
5 บาท
ใช่
บายบาย
เงินสดเรามี5 บาทเออลูกอมเนาะ
โอเคครับไปทางนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โดย ต้องพายก้าวไปนะครับ